วันนี้ค่ะเราจะมาเสนอเมนูของแม่มดว่าแม่มดกินอะไรนะคะจากกลายเป็นนางฟ้าเรามาเป็นแม่มดกันค่ะ สุดยอด กลายเป็นแม่มดแล้วนะคะ นะคะ คนทำคลิปก็จะหัวดินหัวงอแม่มดกินอีหยังผัดถั่วใส่ไก่พี่น้อง ผัดถั่วใส่ไก่ อันนี้แม่มดกินยัง <laughs> มีคนบอกกระแสว่าต้องเอากลับบ้านด่วนนะคะแปลงเป็นแม่มดนะคะอันนี้กินลาบหมูเด้อวันนี้แม่มดกินยังเนี่ย แม่มดกินปีกไก่ค่ะปีกไก่บินได้พับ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  กินแบบธรรมดาเราไม่กินนะคะเราต้องกินแบบแม่มดค่ะ <laughs> แม่มดค่ะมาเรามากินนะคะ ซุยลาบสละลาสั่นแม่มดต้องกินลาบนะคะ อืม ก็ ก็อร่อยอีกแบบนะคะ โต๊ะของนางมันต่ำเกินไปนางต้องยกโชว์ค่ะว่าลาบมันหน้าตายังไงทันเร็ว เอฟเฟกต์มันอาจจะเยอะแยะนะคะ ก็ พยายามส่องดูก็แล้วกันนะคะว่า ความงามของแม่มดอยู่มองใดนะ <laughs> ท่านรู้หรือเปล่าคะ ว่าลาบมันอร่อยตรงไหนมันต้องมีผักค่ะ <laughs> วันนี้มีผักไหมไม่มีค่ะ <laughs> เอาไว้นะคะ ต่อไปนะคะ เมนูวันนี้ที่นำเสนอ ท่านอย่าตกใจข้าข้าข้าพเจ้ากำลังร่ายมนต์นะคะเสียงแทรกมานี้เครื่องปั้นน้ำถั่วพี่น้องกำกำลังปั้นน้ำถั่วไปน้ำ กำลังไล่เวทมนต์ให้คนมาดูหลงไหลข้างใครนะคะ <laughs> โอ้ พ่อปัวบ่เนาะพี่น้องเคยพ่อปัวบ่เนาะ พ่ออยู่นิดนึง อันนี้คืออาหารของแม่มดนะคะ ผัดถั่วใส่ไข่ยั่วๆค่ะ โอ้เมงเมืองของแม่มดก็มีถั่วด้วยนะคะ เรามากินกันสดๆค่ะ อืม มีเสียงแทรกด้วยนะคะเสียงแทรกนี้จะสร้างบรรยากาศของเมืองแม่มดค่ะ ต่อไปนะคะ ปีกไก่ของเมืองแม่มดค่ะ สักปีกไหมท่าน ข้าน้อยขอคาละวะไปกินปีกไก่ก่อนนะคะ